มาแล้วค่ะสำหรับรุ่น RD6 รุ่น หกสิบสาม ขับ สอง ของเรานะคะ รถกระบะไฟฟ้า ตอนนี้ล้นสต็อกเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการนำรถไปใช้เชิงพาณิชย์นะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ วันนี้เอ็มจะพาชมรถรอบคันไปด้วยกันค่ะ ไฟหน้า RD6 เป็นแบบ Full LED สำหรับโลโก้เป็นโครเมียมอยู่ตรงฝากระโปรงหน้ารถค่ะ ล้อเป็นแบบล้อแม็กนะคะ สีดำ Piano Black ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ และยางเป็นของเจ้าหยางค่ะ ซีรีส์อยู่ที่ สองสามห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ กระจกมองข้างมาสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับไฟเลี้ยว สีสวยทันสมัยค่ะ สำหรับรุ่น RD6 หกสิบสาม ขับ สอง ของเรานะคะ รองรับการชาร์จอยู่ที่ สอง แบบด้วยกันทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ค่ะ รองรับการชาร์จอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะคะ ชาร์จเต็มครั้งหนึ่งนะคะ วิ่งได้ สามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเลยค่ะ เพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันค่ะ สำหรับรุ่น RD6 หกสิบสาม ขับ สอง ของเรานะคะ ด้านหลังของเราก็จะเหมือนรุ่นทั่วไปเลยค่ะ มีกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังค่ะ สำหรับด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีตัวโช้คแล้วก็ตัวผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้แต่ว่าตัวลากจูงจะไม่มีนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวที่ปล่อยกระแสไฟจากด้านหลังก็ไม่มี แต่เรายังให้ตัวแม็กไลเนอร์มาให้ทั้งคันนะคะ และเจ้ารุ่นนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึงตัน สามสิบ กิโลเลยค่ะ เรามาดูภายในกันค่ะ เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ปรับได้ สี่ ทิศทางค่ะ ส่วนเกียร์นะคะก็เป็นเกียร์ออโต้ทั่วไปค่ะ แต่ว่าเราสามารถปรับโหมดการขับการขับขี่ได้นะคะ โดยการปรับโหมด Eco ปกติหรือว่าสปอร์ตนะคะ แล้วก็หน้าจอก็เป็นดิจิตอลทั้งสองหน้าจอเลยนะคะ แอร์เย็นมากค่ะสำหรับตัวลงทางลาดชันหรือว่าตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เราก็มีให้นะคะ แต่ว่าไม่มี wireless charge ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่น RD6 หกสิบสาม ขับ สอง ของเราอยากได้แล้วใช่ไหมคะ เอมมี่แต่งไว้รอแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับเจ้าของกิจการนะคะ เอาไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ หรือว่าจะใช้ส่วนตัวค่ะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับลูกค้าโปรโมชั่นในเดือนนี้นะคะ เราจะแถมหนึ่งเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดหกเก้า แล้วก็แถมฟรี wall box นะคะ พร้อมติดตั้งให้ด้วย ฟรีค่าจดทะเบียนนะคะ แล้วก็ฟิล์มไฮคูลเซรามิกรับประกัน เจ็ด ปีเลยค่ะ เกตท็อปบางปูของเรานะคะ พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมติดต่อเราเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ